5-3-2 นะครับ 5-3-2 ผมไม่ได้ใบ้หวยนะครับ แต่นี่คือระบบการเล่นของอินเตอร์ไมอามี่ที่ใช้แล้วผลการเล่นโคตรจะไม่ค่อยดีเลยเลยครับ ที่เสมอมาได้นี่ก็เพราะความสามารถของเมสซี่และซัวเรซล้วนๆนะ หลังเกมเป็นยังไงไปคุยกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับศึกคอนคาเคฟแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกที่ 1 ระหว่างแนชวิลล์กับอินเตอร์ไมอามี่ซึ่งผลนะครับก็จบลงที่เสมอกัน 2-2 โดยวันนี้นะครับอินเตอร์ไมอามี่มาในแผน 5-3-2 หรือ 3-5-2 แล้วแต่คนจะเรียกเลยครับซึ่ง 5-3-2 เป็นแผนการเล่นที่อินเตอร์ไมอามี่เล่นทีไรมักจะทำผลงานได้ไม่ดีเสมอครับแต่ตาตามาริโน่เนี่ยก็ยังเชื่อมั่นว่าจะใช้แล้วก็มั่นใจเหลือเกินว่าลูกทีมจะทำได้ดีและวันนี้นะครับก็มีการส่งตัวผู้เล่นหน้าใหม่ลงสนามด้วยผู้รักษาประตูนะครับเป็นเดคคาเลนเดอร์3เซนเตอร์ใช้เป็นแฟร์เลคริสตอฟแล้วก็อันวิเลสแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นโนอาเลนนะครับโดยวันนี้จะไม่มีชื่อจอร์ดี้อัลบาทั้งตัวจริงและตัวสำรองนะก็ไม่แน่ใจว่ามีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็นยูเรนเกสเซลครับแดนกลางวันนี้จะใช้เป็นบูสเกตนะฮะซึ่งเป็นกองกลางตัวรับส่วนอีก2คนเนี่ยจะเป็นเดอะก็อดโกเมสแล้วก็นักเตะหน้าใหม่อย่างเฟเดริโกเรลอนโดนั่นเองนะครับส่วนหน้าคู่เนี่ยก็จะเป็นจอมทำลายล้างอย่างหลุยส์ซัวเรสและ lionel messi เดอะแชมป์โลกนั่นเองส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับก็มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็จะใช้ระบบในการป้องกันและรอสวนกลับนะครับซึ่งใช้ได้ผลซะด้วยทีนี้นะครับเรามาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกันในเกมบ้างพอเริ่มเกมมาในครึ่งแรกนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยพยายามจะครองบอลเพื่อคุมความได้เปรียบแต่กลับโดนทางฝั่งแนชวิลล์เนี่ย pressing ใส่หนักมากๆครับแล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้อย่างว่องไวเลยทีเดียวเพราะว่าอินเตอร์ไมอามี่นะครับมาเสียประตูแรกตั้งแต่นาทีที่3นะครับฟังไม่ผิดครับนาทีที่3ครับจากจังหวะการสวนกลับเร็วของทางแช็คโมเร่เขาเนี่ยก็เข้าทำต่อบอลแล้วก็พาบอลกระชากขึ้นมาก่อนจะจ่ายนิ่มๆให้กับทางเจคอบซัฟเฟนเบิร์กยิงแสกหน้าเดคคาเลนเดอร์เข้าประตูไปอย่างสวยงามเลยครับจังหวะนั้นเนี่ยผมได้แต่งงฮะแต่ก็นั่นแหละอะนาทีที่3ยังพอมีลุ้นแล้วก็ไปต่อกันได้และหลังจากนั้นนะครับอินเตอร์ไมอามี่ที่เพิ่งเสียประตูไวไปเนี่ยก็พยายามเร่งเกมนะครับก็ไปเข้าทางเขาเลยเร่งเกมเร่งจังหวะเพื่อเอาประตูคืนแต่มักจะมาพลาดในจังหวะสุดท้ายอยู่เสมอครับทั้งการจ่ายบอลพลาดหรือการโดนตัดบอลได้อะไรก็ตามเนี่ยมักจะมีข้อผิดพลาดแบบนี้ให้เห็นอยู่บ่อยๆแล้วก็จะโดนสวนกลับอยู่ตลอดแต่ต่างฝ่ายต่างก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปทั้งอย่างนั้นเลยซึ่งจบครึ่งแรกไปนะครับอินเตอร์ไมอามี่มีโอกาสครองบอลถึง 72% แต่ไม่สามารถทำประตูได้เลยนะครับโอกาสยิงก็มีเยอะนะครับเมสซี่ยิงเนี่ยก็เฉียดเหมือนกันแต่ก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นจริงๆทีนี้มาต่อในช่วงครึ่งหลังกันนะครับอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยก็โดนบุกใส่ก่อนเลยนะฮะแต่ก็รับมือได้ในจังหวะแรกนะครับแต่จังหวะที่เดคคาเลนเดอร์พยายามจะออกบอลด้วยการโยนไปเนี่ยบอลดันไปเข้าฝั่งทางแนชวิลล์ครับแล้วก็นั่นแหละครับประตูที่2ก็เกิดขึ้นเลยยังไม่พ้นนาทีที่46เลยอ่ะโดนซะแล้วนะครับแล้วก็เป็นคนดีคนเดิมครับเจคอบซัฟเฟนเบิร์กนะครับก็มายิงประตูที่2ไปได้ก็จับบอลเลี้ยงนิดหน่อยแล้วก็ซัดเข้าประตูไปแบบดื้อๆเลยเลยครับขณะที่ว่ามีนักเตะไมอามี่ล้อมหน้าล้อมหลังถึง6คนโอ้โห เกมรับไมอามี่นี่แข็งแกร่งจริงครับทำให้ตอนนี้แนชวิลล์นำไปก่อนเป็น2-0ครับแม่เพิ่งเริ่มครึ่งแรกมาเองนะครับไปเก่งซะแล้วซึ่งหลังจากนั้นนะครับอินเตอร์ไมอามี่ก็พยายามบุกใส่ตลอดแล้วนะครับแต่ก็เริ่มที่จะไม่เร่งจังหวะตามเขาแล้วนะก็ใช้จังหวะตัวเองมากขึ้นแต่ด้วยการที่ใช้เซนเตอร์ถึง3คนนะครับทำให้แดนกลางแล้วก็แดนหน้าเนี่ยขุมกำลังสู้ทางฝั่งแนชวิลล์ไม่ได้เลยครับเพราะแนชวิลล์เนี่ยรับลึกมากๆโอ้โหแน่นไปด้วยเสื้อสีเหลืองเต็มไปหมดเลยครับสีชมพูก็มีน้อยหน่อยนะและก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้น่าหงุดหงิดเลยก็คือภาษากายของนักเตะอินเตอร์ไมอามี่ครับเพราะเราเห็นได้ชัดเลยว่านักเตะเนี่ยเริ่มที่จะท้อแท้มองดินกันแล้วนะครับเป็นภาษากายที่ผมไม่ชอบเอาซะเลยคุณต้องเต็มที่กับมันสิไม่ใช่คุณจะมาท้อซะแล้วอ่ะไปทางท้อนะฮะแต่สุดท้ายครับเมสซี่ก็ไม่ได้เตือนสติเพื่อนๆให้ฮึดสู้อีกครั้งครับนาทีที่52ครับจากจังหวะที่แฟเรเนี่ยได้พาบอลขึ้นมาด้านหน้าก่อนจะจ่ายไปหาโกเมสครับโกเมสเนี่ยก็เล่นสั้นกับซัวเรสเลยนะครับซัวเรสเนี่ยพอเห็นเมสซี่ที่กำลังจะวิ่งมาก็ไหลบอลเข้าไปหาเพื่อนรักของตัวเองครับแล้วก็บูม lionel messi นะครับเปิด ulti ซัดด้วยเท้าซ้ายข้างถนัดบอลเนี่ยโค้งผ่านมือผู้รักษาประตูเข้ามุมเสาไปอย่างสวยงามเลยเลยครับทำให้อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยตีตื้นขึ้นมาเป็น2-1ครับโอ้โหจังหวะนั้นนี่ผมนี่กรี๊ดลั่นบ้านเลยฮะแบบอึดอัดมาตั้งนานนะครับเมสซี่มายิงเปิด ulti ปลดล็อกให้ทีมไปได้โคตรสวยจริงๆครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่3ประสานผงชูรส MSG ประสานงานกันอีกครั้งนะครับแม่เมสซี่ซัวเรสและก็โกเมสนั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่เป็นแฟนคลับบาร์เซโลนาเนี่ยก็ได้เห็นภาพแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่ามียิ้มในใจแน่นอนครับบางคนน้ำตาไหลนะ อย่าร้องนะ <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นอีก6นาทีนะครับพออินเตอร์ไมอามี่เนี่ยตีตื้นขึ้นมาได้นะครับก็เอาแล้วครับได้ใจบุกใส่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปอีก1ประตูจากเดโก้โกเมสครับแต่น่าเสียดายครับที่ลูกนั้นเนี่ยมันล้ำหน้าไปแล้วก็จนเวลานะครับก็พาเรื่อยไปเรื่อยๆแล้วมันมีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับที่ทำให้ใครที่เป็นแฟนคลับเมสซี่ทุกคนเนี่ยเห็นภาพนี้เนี่ยต้องร้องว่าเหี้ยแน่นอนเลยครับเพราะว่า lionel messi นะครับลงไปนอนกองกับพื้นเลยครับพร้อมกับแสดงอาการเจ็บปวดออกมาในแบบที่เราไม่ค่อยได้เห็นเมสซี่ทำนะฮะจนภาพเนี่ย replay ออกมาให้ดูเท่านั้นเลยครับผมนี่เกือบเป็นลมอ่ะเพราะว่า lionel messi เนี่ยโดนย่ำเข้าไปที่ขาอย่างแรงเลยนะครับแต่ก็เมสซี่ครับเขาไม่ใช่มนุษย์หรอกครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ลุกขึ้นมาเดินกินน้ำจิบหนึ่งแล้วก็ลงมาวิ่งได้ตามปกติ ไปทางแข็งแกร่งไปออกลูกแข็งแกร่งซะแล้วอ่ะผมนี่ก็งงเลยครับในใจนี่คิดว่าโอ้โหกี่เดือนมาเนี่ย10 กว่าวิมั้งแล้วก็ลงไปเล่นต่อนะครับไปออกลูกแข็งแกร่ง <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นนะครับอินเตอร์ไมอามี่ก็ยิงเข้าไปแล้วใช่ไหมแต่ล้ำหน้าแนชวิลเห็นเนี่ยก็เลยเอาบ้างเลยครับแล้วก็มายิงในทีที่82เนี่ยนะฮะคือแม่งเป็นช่วงท้ายเกมแล้วเว้ยคุณลองนึกภาพเราเป็นแฟนบอลอ่ะเฮ้ยเรามีลุ้นที่จะตีเสมออยู่สุดท้ายมันโดนยิงไป 3-1 นะครับแต่โชคดีที่ลูกนั้นเนี่ยเป็นจังหวะล้ำหน้านะครับก็เลยกลับมาเป็น 2-1 เหมือนเดิมก็ยังพอมีลุ้นได้อยู่นะครับเหลืออีก8นาทีใช่ไหมฮะแล้วก็คนที่คอยตามเชียร์อินเตอร์ไมอามี่อย่างพวกเรานะครับก็คงได้แต่ภาวนาให้ตีเสมอนะครับก็นั่งลุ้นนั่งรอดูกันไปนะครับแล้วสุดท้าย ก็เกิดอย่างนั้นขึ้นจริงๆเลยครับซึ่งเป็นการตีเสมอในนาทีบาปซะด้วยนะครับหลังจากที่เข้าสู่ในช่วงทดเวลานาทีที่5นะครับเดวิดลุยส์เนี่ยได้พยายามหามุมในการจ่ายบอลอยู่ทางริมเส้นนะครับแต่มันไม่มีเขาก็เลยจ่ายกลับมาหาที่ซันเดอร์แลนด์นะก่อนที่จะจ่ายไปหาบุสเกตด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งในเวลานั้นเนี่ยเวลาก็ใกล้จะหมดลงทุกทีบุสเกตก็เลยเปิดบอลเข้ามาด้านในครับและก็เป็นเขาครับหลุยส์ซัวเรซกระโดดเข้ามาหม่งแบบง่ายๆครับแล้วก็เข้าประตูไปอย่างสวยงามครับจังหวะนั้นเนี่ยโอ้โหเฮลั่นบ้านเหมือนกันนะครับไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับมาตีเสมอในช่วงทดเวลาก่อนจะจบเกมอีกนิดเดียวเลยมันเป็นอะไรที่ดูโรแมนติกดีนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ชนะเนี่ยแต่เราก็พ้นจากการกดดันที่จะต้องแพ้นะฮะก็มาตีเสมอกันไปแล้วหลังจากนั้นก็กรรมการก็เป่านกหวีดแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปครับจบเกมอินเตอร์ไมอามี่บุกมาเสมอแนชวิลล์ได้ที่2-2นั่นเองซึ่งหลังจากจบเกมแข่งขันนะครับก็ทำให้เราเห็นได้ชัดเลยนะว่าเมสซี่และซัวเรสเนี่ยทำได้ดีแค่ไหนตลอด4นัดของอินเตอร์ไมอามี่นะครับ lionel messi ลงเล่นไป4นัดยิง4ประตูกับอีก1แอสซิสต์ส่วนหลุยส์ซัวเรซนะครับลงเล่น4นัดเหมือนกันยิง3ประตูกับอีก4แอสซิสต์ครับโอ้โห สุดยอดคู่หูจริงๆครับคู่นี้นะโดยเฉพาะหลุยส์ซัวเรซนะครับผมเนี่ยก็มีอาการปรามาสเขาไว้บ้างว่าเอ้ยเขาน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าโอ้โหพอมาดูจริงๆเฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับและนอกเหนือจาก lionel messi กับหลุยส์ซัวเรซนะครับก็ยังมีอีกคนนึงที่ทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นก็คือยูเรียนเกเซลนั่นเองนะครับโอ้โหแบบผมบ่นเขามาตลอดครับแต่วันนี้หรือนัดก่อนเราเห็นได้ชัดเลยว่าพอเขามีความมั่นใจเขาเล่นได้ดีขึ้นนะพอเขาอยู่ในตำแหน่งที่เขาเล่นถนัดเขาก็เล่นได้ดีขึ้นนะครับเผื่อบางคนไม่ทราบนะครับยูเลียนเกเซลสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวากองกลางฝั่งขวาเขาทำได้หมดเลยครับแม่พอมาเล่นแบ็คขวาวันนี้ทำได้ดีขึ้นนะดีกว่าเดียงเนยลินเยอะครับเพราะว่าเขามีการกล้าแลกกล้าเสียนะครับมีโอกาสจังหวะเปิดบอลพาบอลขึ้นหน้าอะไรแบบนี้ถ้ามาเล่นในระบบ 4-3-3 ผมว่าเกรเซลกับเมสซี่จะ combo กันได้ง่ายขึ้นกว่านี้แต่วันนี้เล่นเป็น 5-3-2 เราเลยไม่เห็นเมสซี่ยืนฝั่งขวาสักเท่าไหร่นะเมสซี่เนี่ยจะลงมาต่ำมากๆนะครับถึงแม้ว่านัดนี้เนี่ยเจ้าตัวจะไม่มีชื่อบน scoreboard ก็ตามนะครับแต่เขาทำผลงานได้จริงๆครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมนะสำหรับยูเลียนเกเซลและในเมื่อเราชมนักเตะกันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเมสซี่ที่ยิงประตูตีตื้นขึ้นมาได้ปลุกความมั่นใจให้กับนักเตะของตัวเองปลุกความเชื่อมั่นให้กับแฟนบอลนี่แหละครับคือเมสซี่ซัวเรสก็ยิงประตูตีเสมอให้ได้เกรเซลก็เล่นได้ดีทำได้ดีขึ้นนั่นแหละครับพอเราชมไปก็ต้องมีบ่นถูกป่ะนักเตะที่น่าบ่นเลยนะครับวันนี้เราก็คงหนีไม่พ้นกับพวกที่ทำผลงานในส่วนของเกมรับไม่ว่าจะเป็นเซอร์เกย์คริสตอฟที่ยิ่งเล่นเนี่ยก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆแสดงความผิดพลาดออกมาเรื่อยๆจังหวะควรไปซ้อนเพื่อนก็ไปไหนก็ไม่รู้แบบนี้แหละครับอีกคนนึงก็จะเป็นโตมัสอันวิเลสแหละครับที่มักจะเข้าบอลแบบพรวดมากๆอ่ะคือเข้าพรวดไปสุดท้ายเขาก็หลุดเข้ามาแบบง่ายๆแต่ก็นั่นแหละถ้าน้องมันมีคนซ้อนน้องมันก็จะไม่โดนบ่นเพราะฉะนั้นผมก็อาจจะไม่ได้อะไรกับเขามากและอีกคนนึงคนสุดท้ายครับแฟเรนี่ก็ไม่ได้แตกต่างจาก2คนข้างหน้ามากนักหรอกครับแต่เพียงแค่ว่าเขาเล่นดีกว่าคริสตอฟแค่นั้นเองแต่นัดนี้จะให้ผมมามองว่านักเตะเนี่ยพลาดกันเองพลาดกันเยอะไปนั่งบ่นนักเตะอย่างเดียวมันไม่ได้ครับเพราะว่าในความคิดผมนะครับผมมองว่าที่ผิดพลาดจริงๆคือระบบการเล่นการใช้ระบบ 3-5-2 หรือ 5-3-2 กับทีมอย่างอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นจริงๆครับซึ่งคนที่ใช้ก็คือโค้ชอย่างตาต้ามาดิโนคนที่แย่และห่วยแตกที่สุดก็คือตาต้ามาดิโนครับไม่ใช่นักเตะแต่เป็นโค้ชเองต่างหากตอนที่ซ้อมหรือประสบการณ์ที่คุณคุมทีมอยู่ข้างสนามเนี่ยคุณไม่เห็นเลยเหรอครับว่าพออินเตอร์ไมอามี่มาใช้หลัง 5 นักเตะชอบวิ่งมั่วคุณไม่รู้เลยเหรอครับว่าพอใช้หลัง 5 นักเตะตัวเองไม่เข้าใจระบบการเล่นแบบนี้ตอนใช้ 4-3 นักเตะเนี่ยเล่นกันเป็นระบบแม้ว่าจะไม่ได้ดีเลิศเหมือนแมนซิตี้ไม่ใช่แบบนั้นแต่เขาเข้าใจระบบว่าเขาควรทำอะไรมันอาจจะมีบ้างที่นักเตะบางคนวิ่งมั่ววิ่งไรแต่มันน้อยกว่าหลัง 5 มากๆดีกว่าหลัง 5 แน่นอนผมกล้าพูดแบบนี้เลยแล้วมันเป็นหลัง 5 ประสาอะไรใช้ทีไรโดนยิงเยอะโดนยิงเร็วทุกทีแค่นี้ผมคิดว่าตาต้ามาริโน่คิดไม่ได้เหรอวะอีกอย่างหนึ่งคือการเปลี่ยนตัวนักเตะครับทำไมต้องรอจน10นาทีสุดท้ายมันถึงเปลี่ยนได้อะมันเป็นอะไรนาทีที่60ก็เปลี่ยนได้ทำไมไม่เปลี่ยนคนไหนเล่นไม่ดีเล่นไม่ออกก็เปลี่ยนตัวไปเลยไม่ว่าจะเป็นเมสซี่หรือซัวเรสถ้าเล่นไม่ออกเปลี่ยนเลยมึงจะไปรออะไรนาทีที่70 80จะให้มันอยู่สร้างความผิดพลาดเรื่อยๆทำไมอย่างโกเมสอย่างเงี้ยจะปล่อยให้มันอยู่ทำไมเรลันโดอย่างเงี้ยโอเคเข้าใจว่าน้องเพิ่งเข้ามาใหม่เว้ยมันอาจจะเล่นไม่ดีก็ในเมื่อมันเล่นไม่ดีก็เปลี่ยนมันออกไปก่อนไหมล่ะเอาคนที่ทำได้ดีกว่านั้นมาไหมและที่สำคัญนะครับคนเล่นดีถูกเอาออกคนเล่นกระจอกเอาไว้ในสนามเรลันโดเนี่ยเป็นนักเตะที่โอเคผมไม่ได้ว่าอะไรและไม่ได้พูดถึงเขาเยอะโอเคแต่วันนี้เขาเล่นได้ไม่ค่อยดีเขาจ่ายบอลพลาดบ่อยคุณก็เปลี่ยนตัวเขาออกไปสิหรือเดโก้โกเมสแบบเนี้ยโอเควันนี้อาจจะมีส่วนร่วมในประตูลูกที่เมสซี่ยิงเขาก็แทบจะไม่มีประโยชน์ในเรื่องอื่นเลยเหมือนกันคุณเปลี่ยนตัวเขาออกสิแต่คุณเนี่ยดันไปเปลี่ยนเกรเซลที่ทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วโอเคเขาอาจจะไม่ได้มีแอสซิสต์หรอกแต่เขาทำหน้าที่ได้ดีในตำแหน่งของแบ็คขวาไงไปเปลี่ยนเขาออกทำไมนี่แหละคือสิ่งที่ผมงงครับคนดีเล่นดีเนี่ยเอาออกเฉยเลยอันนี้ผมว่ามันตลกมากนะครับยิ่งดูตาต้าเมโน่คุมทีมมากเท่าไหร่ยิ่งเหนื่อยใจมากเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะตาต้าอย่าไปมูเมลเองนะครับว่าที่เสมอมาได้ก็เพราะระบบการเล่นของตัวเองมันไม่ใช่เลยนี่มันคือความสามารถของนักเตะล้วนๆทั้งลูกยิงของเมสซี่ลูกโหม่งของซัวเรสมันไม่ได้เกี่ยวกับแผนการเล่นหรือระบบการเล่นที่คุณคิดขึ้นมาเลยเว้ยแล้วถ้าแผนนี้มันดีจริงมันไม่โดนลูกแรกตั้งแต่นาทีที่3หรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งมันต้องชนะมากกว่าแพ้สิวะตั้งแต่ที่ดูมาใช้หลัง5มาเนี่ยแม่งไม่มีอะไรเลยเลิกใช้แผนนี้ได้แล้วส่วนวันนี้นะคะแนนการเล่นของนักเตะเนี่ยไม่ต้องไปดูหรอกครับคนที่เล่นแย่เล่นพลาดก็เพราะนักเตะเนี่ยมันไม่เข้าใจแผนการเล่นของโค้ชผมขอให้คะแนนเองแล้วกันนักเตะทุกคนเนี่ยเอาไปเลย7คะแนนยกเว้นซัวเรสนะซัวเรสผมให้8เมสซี่คนหนึ่งเมสซี่ผมให้ 7.5 แล้วกันส่วนโค้ชอย่างตาต้ามานิโน่เนี่ยมึงเอาไป1กากเท่ แล้วเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องTHEKRITด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยใกล้จะครบ 40,000 Subscribe แล้วนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปไปละเจอกัน
เสมอ 2-2 ไม่ได้แพ้ 3-1 นะครับ